เขาหลอกใจฉันฉันไม่กโกรธแต่มันเจ็บ ฮัลโหลจพี่ลืมบอกไปเรื่องหนึง่งพรุ่งนี้มีประชุมพิเศษแผนกธุรกิจแฟชั่นก็โทษนะนะ้าใจเขาหลับอยู่เออขอโทษทีฮะพอดีว่านี่เป็นเรื่องด่วนผมส่งเมลไวให้ใจแล้วเป็นเอกสารสําคัญที่ต้องเตรียมก่อนเข้าประชุมครับยังไงพรุ่งน,นี้เนี่ยฝากปลุกเธอให้ตื่นเร็วขึ้นได้ไหมครับโปกติเธอตื่นตีห้าอยู่แล้วจใจตื่นเช้ากว่านั้นก็ไม่ต้องนอนกันแล้วมัง้งเออแลวเมื่อวานเนี่ยผมไม่รู้ออกนะว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะ่ะ แต่พอเธอกลับบ้านมาเนี่ยเธอก็เอาแต่ร้องไห้จนหลับไปเลยอแล้วนี่คุณยังโทรปลุกไม่เธอทำไง,อ,งอีกห่อผมจะบอกอะไรให้นะผมจะไม่ปลุกเธอและผมจะปิดเครื่องด้วยแค่นี้นะเต้าหู้ตื่นเต้าหู้เต้าหู้ เต้าหู้ตื่นได้แล้วเต้าหู้เมืม่อคืนในคุยอะไรกับเขาบอกมานะเขาบอกว่าวันนี้ไม่ประชุมอะฮะแล้วทำไมถึงไม่ปลุกฉันล่ะยังมาบิดมือถือฉันอีกหน่อยนี่มันวุ่นวายจริงๆเลย,ยใส่แล้วใส่แล้วทำอ,อะไรก่อนไหมไม่คือนี้รอให้กลับมากอนเถอะฉันเอาในตายแนะ่ คุณวันนี้เดี๋ยวผมไปส่งคุณนะ,ะกินนี่ลองท้องก่อน ไปเร็วๆเลยซิ่งเลยกินข้าวเช้าก่อนนะจะกินอะไรล่ะวันๆก็ให้แต่กินกินกินไม่กินแล้วอ๊้ฮออะไรเนี่ยหมายความว่าไงวันๆเราแต่กินกินกินเนี่ยผมเตรียมอาหารใช้ให้คุณจะไม่มีเวลาแต่งตัวเนี่ยคุณยังจะพูดแบบนี้อีกเหรอก็ได้กินก็ดะแค่นี้ก็พอแล้ ใจยังน่ารักที่สุด